เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ คอบอลเตรียมเชียร์ศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ค่ะ ออกช่วงเวลาดึกๆทั้งนั้นเลยถ้าตามเวลาบ้านเรานะคะ
ครับ
แล้วพอเรื่องของเกมฟุตบอลมาเกมการพนันก็จะมาตามค่ะทางกรุงเทพโพลทำผลสำรวจเรื่องนี้นะคะ
อืม
เกี่ยวกับคอบอลไทยกับฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เริ่มคำถามแรกๆก็จะเป็นเรื่องของความชื่นชอบฟุตบอลยูโรกันก่อนชอบดูไหมชอบเชียร์ทีมไหนเนี่ยนะคะ
ครับ
เก็บข้อมูลจากแฟนบอลจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะคะ ผลสำรวจพบว่าแฟนบอลชาวไทยส่วนใหญ่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะติดตามรับชมแม้จะดึกดื่นแค่ไหนแหละค่ะ ก็อยากจะเอาใจเชียร์นะคะ ในจำนวนนี้
ครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะติดตามบางคู่เฉพาะทีมโปรดหรือว่าทีมใหญ่ๆ แต่รองลงมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะติดตามทุกคู่ที่สามารถดูได้ค่ะ
ครับและถ้าไปดูทีมที่เชียร์กันเยอะที่สุดในยูโร สองพันสิบหก นี้นะครับทีมชาติอังกฤษยังเป็นอันดับที่หนึ่ง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างบอกจะเชียร์อังกฤษละขณะที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะเชียร์ทีมชาติเยอรมัน สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สเปนรองลงมาเป็นฝรั่งเศสและเชียร์อิตาลีนะครับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นทีมยอดนิยมทั้งนั้น
ค่ะ
ส่วนแฟนบอลไทยทางโพลถามว่าคิดว่าใครจะได้ แชมป์ยูโร สองพันสิบหก สามสิบสามจุดเจ็ด นำลิ่วกว่าชาวบ้านเลยคิดว่าทีมเยอรมันยังไงก็ต้องเป็นแชมป์แต่เชียร์เนี่ยเชียร์อังกฤษเยอะกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาเป็นฝรั่งเศสอังกฤษสเปนแล้วก็คิดว่าอิตาลีโอกาสน่าจะได้อันดับที่ห้านะครับส่วนคำถามเรื่องของการเสี่ยงโชคการเล่นการพนันอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับคิดว่าจะมีการเล่นพนันบอลยูโรหรือไม่กลุ่มตัวอย่างนะฮะต้องเน้นย้ำ
อืมค่ะ
ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่น่ามีการเล่นการพนันกันละส่วน สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะบอกว่าคิดว่าน่าจะมี
ค่ะก็จะมีการส่งไปรษณียบัตรทายผลอื่นๆนะคะรองลงมาก็จะไปเล่นกับโต๊ะบอลเล่นผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็อันดับลดหลั่นลงมาจะไปเล่นเดิมพันกับเพื่อนๆค่ะ
ครับ
เมื่อถามต่อไปว่าคิดว่าหน่วยงานภาครัฐจะสามารถควบคุมและปราบปรามการเล่นพนันในช่วงฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ได้หรือไม่คุณมนชัย
ห้า
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าภาครัฐปราบปรามไม่ได้นะคะมีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าภาครัฐปรามได้ส่วน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่แน่ใจค่ะและสุดท้ายถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการเปิดร้านแทงพนันฟุตบอลแบบถูกกฎหมายอย่างเช่นในต่างประเทศก็มีการเกินครึ่งนะคะคนไทยยังคงไม่เห็นด้วยเห็นด้วยอยู่ที่
อืม ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับนี่เป็นผลสำรวจจากกรุงเทพโพลนะครับส่วนเรื่องของบอลส่วนเรื่องของมาตรการของภาครัฐในการป้องกันประชาชนพนันบอลจะเป็นอย่างไรคงต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ